ไม่ใช่นะ
อันนั้นน่ะ ไม้เสียบเราจะทิ้งนะ เอาไว้ทำเป็นอุปกรณ์ออย เฮ้ยยังก็
คืออีหยังอุปกรณ์ออย
เอาไว้ออยไฟน่ะนะปึ๊กแกะเกือบขาดทั้งหมดนะเขาเอาไว้ออยไฟทั้งนั้นเลย
<laughs>
บอกเราไงว่าให้เรียนรู้มาอยู่ภาคกลางน่ะไม่ใช่จะพูดแต่ภาษาอีสานเนาะ
ว่าอยู่สมพอเลย สมพอหยุดไปวิหนึ่ง
ใช่
เอาสตันไป 3วิ
เดี๋ยวจะพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง
โอ๊ยหัวดังแท้
เสียงหัวนี่มั่งนั่งมาไลฟ์สัส
หมอยก็ยังมาตัด
ไหม
โอ้
โกน
ๆยังมาได้โกรธยิ้มบ่อยก็ได้
เอามาเพิ่งดูนั่งเฮียอัน
ชิมฮีอา
นั่งย่างเฮียอยู่เอาลงเฟซบอก เอาลงเฟซแต่แท้ขาเลยเด้อ
ไม่ไม่กำลังจะถามว่า
ตาแต่มันงามกว่านี้
มีกำลังจะถามว่ามีชื่ออะไรนะ มีชื่อเกาหลีว่าอะไรนะ
คิมฮีอา
คันซอกฮี
คันซอกฮี
คันซอกฮีเดี๋ยวนี้ไอ้นางเอกเกาหลีมาย่างให้กินนะคะคันซอกฮี
ได้ยินข่าวว่าไปเมืองจีนน่ะมีชื่อภาษาจีนไม่ใช่เหรอ
มีค่ะอีชัว
เอาไปเขมรมามีชื่อเขมรด้วยนี่
ภาษาเขมรยังคิดไม่ออก
เฮ้ยได้ยินข่าวว่ามีคนว่า
เอาไปพม่าก่อนไปพม่าก่อน
เอามา
เออพม่าอะไรอ่ะ
เอาซันดัง
อะไรนะ
องซานขี้ดัง
ชื่อพม่า
ชื่อพม่า
องซานคีดา
โอ้ย ทำตาโตแล้วจะหัวเราะจะตาตีบอีกแล้ว
แต่ยังไงฉันก็ยังติดใจอุปกรณ์การออยอยู่
ยังไงไม้นั่นน่ะ
ไหนดูซิอุปกรณ์การออย
นั่นน่ะเศษไม้ไผ่น่ะเอาไว้เป็นอุปกรณ์ออย
โอ้อุปกรณ์โอ้บันไดเท
อุปกรณ์ออยค่ะ
บันไดเท
ไม่บางที่เขาก็จะใช้เป็นแบบขี้ใต้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนก็ใช้เกือบที่ขาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่เราใช้แบบนี้นะคนในเมืองก็จะใช้แบบนี้
ไม่ ฉันจะได้เรียนรู้นะ
ถ้าเกิดว่ามากรุงเทพก็ต้องเรียนรู้นะว่าเขาไม่ได้ใช้เกิบ ใช่ค่ะสำหรับอุปกรณ์ออยของเราก็จะมีดังนี้นะคะ
อ๋อ
ดังไหน
นี่ดังแบบนี้ค่ะใช้อุปกรณ์ออยอันนี้เราจะดังติดง่ายเลยค่ะ คุณที่ชอบเป็นคนดังเลยค่ะแล้วมันจะ
เวลาพูดอ่ะเวลาพูดอ่ะมันต้องมีมุมนะ หันหน้าไม่ได้เลย หันหน้าไม่ได้เลยงั้นมันไม่มีสันดั้ง
ตาเหล่ค่ะ ก็รู้นะคะว่าต้องใช้มุมไหน
แม้ตั้งแต่สันดั้งมันเงิงเนี่ย แบบเราไม่เคยหันหน้าเข้าหากันเลยนะเวลาคุยอะ
ไม่ได้แล้วค่ะ ทำมาเพื่อการนี้
<laughs>
คนหันหน้าใช่จะมีคนท่วงติ
อ๋อ
หันหน้าใจคนกับบูจักแล้วเนาะ
<laughs> อย่าลืมไปตัดมอยนะคะ โอ้ยตัดไหมนะคะ
ไหม
อย่าลืมนะ
โอ้ย โอ้ยจะพูดผิดสิคะคุณพายาหุบ
<laughs> พยาบาล
อ๋อเหรอ ก็เห็นยังเด็กอยู่ก็นึกว่าพญาหุบ
<laughs> มันยังไม่บานมันหุบอยู่
เอาทุกดอกเลย
<laughs>